สบายดี LT Vision เศรษฐกิจแขวงจำปาสักขยายตัวดีขึ้น เศรษฐกิจในแขวงจำปาสักระยะ หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการพัฒนาและขยายตัวได้ดีขึ้นครับ โดยท่านเจ้าแขวงจำปาสักได้เปิดเผยว่าคาดหมายนะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของแขวงจำปาสักต้องสร้างมูลค่าของ จี ดี พี ภายในให้ได้ สองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ พันล้านกีบ หรือประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท เพิ่มอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเฉลี่ยร้อยละ สี่จุดห้าหนึ่ง รายรับของพลเมืองให้ได้ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหรียญสหรัฐ ผ่านการดำเนินงานช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นได้ว่าเศรษฐกิจของแขวงได้รับการพัฒนาและขยายตัวดีขึ้น สามารถเก็บ จี ดี พี ได้ หนึ่งพัน สามารถเก็บ จี ดี พี ได้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเก้า พันล้านกีบ หรือประมาณ ยี่สิบห้าจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเทียบกับแผนประจำปีดำเนินงานได้ร้อยละ ห้าสิบสี่ เฉลี่ยต่อคน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เหรียญสหรัฐ และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี